น้ำพระโตทองคำครับซึ่งเป็นพระเพื่อพระเมืองของสุพรรณบุรีเองนะครับแล้วก็พระพุทธรูปของพระนเรศวรมหาราชครับบริเวณ ของวัดชัยนาวาสครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมายของตำบลท่าหักนะครับแล้วก็การแสดงบนเวทีรวมทั้ง
ครับ ผมขออนุญาตเข้าสู่ช่วงในประเด็นต่อไปของท่านจ่าจังหวัดนะครับท่านปริยวัฒน์ เข็มเพชรครับนะครับ
ค่ะ
เที่ยวชมนะคะก็ตั้งแต่บริเวณหน้าวัดชัยนาวาสนะคะแล้วก็ ทั้งสถานีตำรวจนะคะภูธรเมืองสุพรรณนะคะฐานที่ว่าการอำเภอเมืองสุพรรณนะคะก่อนก็ขออุบไว้ก่อนนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้ไป
นี้นะครับ โดยมอบหมายให้ ผู้กำกับการสภ.เมืองสุพรรณบุรีนะครับเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติ
เราจะมีการจับฉลากนะฮะเทพีสงกรานต์ของเรา นะครับ ในค่ำคืนที่
ของ ประกวดเทพีสงกรานต์ซึ่งเป็นไฮไลท์ก็เดี๋ยวทาง ท่านปลัดองค์การ
งานสงกรานต์เมืองเหนือครับ สุพรรณบุรีปี 2568 นะครับ
ไม่เป็นเลยน้องอยู่ตรงไหน กว้าง
เห็นว่าผมยังไม่นับกำกับเวลานะครับเสร็จมีประกวดเทพีสงกรานต์เลย นะครับ มี รามองหลวงพ่อโตทองคำด้วยคุณค่าคุณธรรมนำสดใส สงบสุขร่มเย็นเป็นสุข